สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมคุณนายตื่นสายและคุณนายแหวนเพชรที่สวนบ้านดอกไม้อุตรดิตถ์นะคะ แปลงนี้กำลังสวยสะพรั่งมากเลยนะคะ พร้อมตัดส่งคุณลูกค้าแล้วนะคะ ใครที่สนใจ อยากได้เป็นทุ่งๆแบบนี้นะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนนะคะ หน้าฝนนี่โตไวมากนะคะ สามสัปดาห์นี้ได้ดอกสะพรั่งแล้ว พอได้น้ำฝนนะคะ แต่ว่าต้องปรุงดินให้ร่วนๆนิดนึงนะคะ ให้ระบายน้ำดีๆ เขาไม่ชอบน้ำขัง แต่ชอบแดดนะคะ แดดร้อนๆมาเหอะนางทนได้นะคะ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ เรามีจำหน่ายมัดแยกสีให้ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกในการนำไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ นี่ฝั่งขวาจะเป็นคุณนายแหวนเพชร ฝั่งซ้ายเป็นคุณนายตื่นสายนะคะ กิ่งพันธุ์เราจำหน่ายกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มัดแยกสีให้ยี่สิบสีขึ้นไปนะคะ สูงสุดห้าสิบสีนะคะ ตามน้ำหนักเลย ค่าส่งเคอรี่เหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ สั่งกี่กิโลค่าส่งก็ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็สวยให้ดูใกล้ๆนิดนึง ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าร้านค้าร้านอาหารนะคะ ร้านกาแฟ ร้านเสริมสวย รีสอร์ทนะคะ ต้องการ ทำไปไปเอาไปทำเป็นจุดเช็คอินนะคะ ให้ลูกค้าถ่ายรูปสวยๆนี่เหมาะมากนะคะ เพราะว่าเขาบานดอกทุกวันนะคะ บานดอกให้เราชมทุกวันเลย ดอกเขาสวยสีสันสดใสนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ที่สวนจะเป็นสี two-tone ทั้งหมดนะคะ ดอกลายๆแบบนี้เลย นี่ สีแจ่มๆ สีแจ่มๆลายๆแบบนี้เลย สวยมาก ดูอมยิ้ม สวยสีสดมากนะคะ สีหวานๆก็มีนะคะ สีนี้ก็สวย ดอกใหญ่นะคะ ถ้าสีสดๆแสบๆนะคะ ต้องยกให้สีนี้ สีร้อนแรงมากนะคะ กลีบดอกตรงขอบเนี่ยสีแดงสด โคนสีเหลืองนะคะ นี่ก็เป็นทูโทน นี่ก็สวย นะคะ ใครที่สนใจทักเข้ามาได้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งคุ้มค่าส่งนะคะ ประหยัดค่าส่งไปเลยนะคะ ราคาพิเศษ ใครที่สนใจทักกันเข้ามาได้นะคะ แปลงนี้กำลังสวยนะคะ แปลงนี้สวยมาก กิ่งพันธุ์กำลังงาม ใครที่สนใจต้องรีบทักเลยนะคะ เปิดตัดก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะหมดนะคะใครที่สนใจ จองก่อนนะคะจองก่อนส่งก่อนเลยนะคะสำหรับคุณนายตื่นสายสีทูโทนนะคะกิโลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง พิเศษไปเลยนะคะใครที่จะทำทุ่งดอกไม้นะคะทำจุดเช็คอินแต่งสวนแต่งบ้านรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่าสีเขาสวยแบบนี้เลย นะคะสีหวานๆก็มีนะคะ แบบนี้ สวยมาก หลากสีหลายโทนเลยนะคะ ทักกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลที่เพจก่อนก็ได้นะคะที่เพจสวนบ้านดอกไม้ จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้อุตรดิตถ์นะคะ ส่งทุกวันนะคะจัดส่งเคอรี่ขนส่งเคอรี่นะคะ นี่สวยทุกสี เรามัดแยกสีสีให้เลยเป็นสีสีไปให้นะคะ ตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะตรงปกไม่จกตาแน่นอน สีเราเยอะมาก ตอนนี้ตัดได้ที่สวนมีหกสิบกว่าสีเลยนะคะ รับรองว่าได้สีสวยๆแบบนี้นะคะใครที่สนใจรีบทักมาเลย วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะกับคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ